สวัสดีค่ะ คลิปนี้พวกเราสองคนจะพามาดูความงามของไผ่ปักกิ่งกอที่อยู่ด้านหลัง
ขอข้างหลังเลย
พวกเรานี้นะคะ มีอายุประมาณ 3 ปีค่ะ แล้วก็หน่อไม้เนี่ยมีขนาดใหญ่มากเลยนะคะลำก็มีขนาดใหญ่ค่ะ ใหญ่แค่ไหนเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้ขวดน้ำขวดนี้วัดให้ดูค่ะ นี่เป็นขวดขนาด 1.25 ลิตรนะคะ เดี๋ยวเราไปวัดกันเลยค่ะ
ไปกันเลย
นี่ค่ะเมื่อกี้เราก็วัดให้ดูแล้วใช่ไหมคะ จะเห็นได้ว่าหน่อไม้แล้วก็กอไผ่เนี่ยที่เราใช้ขวดน้ำวัดให้ดูนะคะ มันห่างกันลิบลับเลยนะคะ ไผ่กอนี้เนี่ยปลูกบนพื้นที่
ราบลุ่มดินเหนียวค่ะ
ราบลุ่มดินเหนียวนะคะ จะเห็นได้ว่ามีการพัฒนาลำที่ไวมากๆเลยนะคะ นี่กอนี้ 3 ปีเองค่ะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปดูอุโมงค์ไผ่ปักกิ่งกันค่ะ โซนข้างหลังพวกเราก็จะเป็นโซนของอุโมงค์ไผ่ปักกิ่งนะคะ พ่อของเราเนี่ยปลูกเอาไว้เป็น
ร่มเงาค่ะ
ใช่ค่ะนั่นแหละ เป็นร่มเงานะคะ ไว้คุ้มหญ้าด้วยค่ะ นี่ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ หน่อไม้มันแทงหน่อด้วย ทุกคนนี่หน่อไม้นี่ก็อร่อยนะคะ หน่อไม้อร่อยค่ะ คือมันเสี้ยนน้อยเนื้อเยอะนะคะ แล้วก็ออกหน่อแปลงนี้เนี่ยออกหน่อตลอดทั้งปีเลยนะคะ ก็อย่างที่เห็นนะคะ ก็มีการตอนกิ่งเอาไว้ทำต้นพันธุ์เรื่อยๆนะคะ ก็สวยงามมากๆเลยค่ะ ทุกคนก็อย่างที่เห็นนะคะ วันนี้พามาดูไผ่ปักกิ่งค่ะ แล้วก็อุโมงค์ไผ่ปักกิ่งนะคะ ที่พ่อปลูกไว้ ไผ่ปักกิ่งก่อนนั้นนะคะ 3 ปีแล้วก็ใหญ่นะคะ แล้วก็พัฒนาลำได้ไวมากเลยค่ะ ส่วนอุโมงค์ไผ่ปักกิ่งก็หน่อไม้ออกหน่อตลอดทั้งปีนะคะ แล้วก็สำหรับวันนี้เนี่ยพวกเราไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
ไป บ๊ายบาย
ปิดกล้อง